ท่านผู้ว่ารถไฟแห่งประเทศการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านก็จะเร่งฟ้อง เป็นรายแปลง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการเลย อย่าไปฟ้องเหมารวมฮะใช้เวลานานไล่ฟ้องเป็นรายแปลงเลยครับแปลงไหนผิด ก็ต้องเร่งยึดไปทันที แปลงไหนถูกก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้เขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ ชัดเจนครับ ถ้าท่านอยากจะฟังอีกครั้ง ผมก็จะบอกให้ท่านฟังอีกครั้ง แล้วท่านจำไว้ด้วยนะว่าผมพูดแล้ว ว่าผมจะไม่มีวันใช้อำนาจหน้าที่ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หรือในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลทุกกระทรวงในรัฐบาลนี้ ไปให้พวกเขาช่วยเหลือ ใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมายอย่าว่าแต่พวกผมเลยพวกท่านก็ช่วยไม่ได้พวกผมยิ่งต้องช่วยไม่ได้ใหญ่เพราะฉะนั้นขอให้มีความมั่นใจ ว่าจะไม่ได้ดำเนินการเรื่องนี้เป็นอันขาดนะครับ แล้วก็อีกคำต้องท่านต้องถอนคำพูดนะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับ ผมยังไม่ได้เป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วย เนี่ยท่านชอบใช้วาทกรรมเนี่ยพูดแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิด ท่านบอกนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ต้องหาของ ดี เอส ไอ ท่านเรียกอธิบดี ดี เอส ไอ ท่านยุทธนาแพรดำ มาตรงนี้เลย และให้ท่านถามท่านยุทธนาแพรดำว่าผมเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า ท่านกล้าไหมล่ะครับ ท่านเรียกมาถ้าถ้าเขาบอกผมไม่ใช่ผู้ต้องหาท่านไปแถลงให้ผมด้วยนะว่าผมไม่ใช่ผู้ต้องหาท่านพูดผิด ผมเป็นเพียงผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาครับ แล้วเมื่อผมถูกแจ้งข้อกล่าวหา ผมก็ให้ความร่วมมือตามกฎหมายทุกอย่างผมก็ส่งจดหมายไปชี้แจงข้อกล่าวหา ผมก็ตั้งทนายความขึ้นมาศึกษาข้อกล่าวหาแล้วก็ต่อสู้คดีไป คดีออกมาเป็นอย่างไร ถ้าผมผิด มันมี กระบวนการที่จะทำต้องลงโทษผมอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมยังไม่ใช่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเอ้ยผมยังไม่ใช่เป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับผมเป็นผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเท่านั้นนะครับ โดย ใครก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น ต้องขออนุญาตว่าท่านต้องถอนคำพูดคำนี้ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาการที่ท่านมาพูดในสภาแห่งนี้ว่าผมและสวเป็นผู้ต้องหาเป็น เป็นคำพูดที่ผิดครับวันนี้สวเท่าที่ผมติดตามข่าวสารมายังไม่มีใครเป็นผู้ต้องหาแม้แต่คนเดียวครับสถานะเดียวกับผมเนี่ยนะครับก็คือเป็นผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เราก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่กฎหมาย เข้ามากำหนด นะครับ ก็ต้อง กราบเรียน ท่านจิรพรด้วยความเคารพรักกันนะครับว่า เวลาท่านพูด ถ้าท่านพูดความจริงผมก็ไม่ต้องพูด แต่ท่านพูดความเท็จผมก็เลยต้องขึ้นมาพูดจริงๆไม่อยากจะพูดหรอกนะครับพูดสู้ท่านไม่ได้หรอกแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้อง ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ แล้วท่าน จะให้ผม เนี่ยไม่รู้ท่านวางยาผมหรือเปล่า ให้ผมไปบอกสวว่า เฮ้ยสวมาแก้รัฐธรรมนูญกัน ต้องรับนะรัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โอ้ท่านนี่ กำลังชี้ทางไปนรกให้ผมเลย ผมจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะก็เขาห้ามชี้นำ นะครับ แล้วก็ห้ามที่จะไป persuade ไปโน้มน้าว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมไปถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วยก็คือสมาชิกรัฐสภาทำไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญครับท่าน ท่านกำลังเนี่ยประสงค์ร้ายอีกแล้ว ให้ผมไปผิดรัฐธรรมนูญแล้วเดี๋ยวท่านก็มาอภิปรายผมอีกนะครับให้คำยืนยันครับว่าทำไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาธิปไตยใครอยากจะแก้ก็แก้ ใครเห็นด้วยก็แก้ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องแก้แล้วก็ส่งขึ้นไปตามกระบวนการสวเขาก็มี กระบวนการของเขา นะครับ แล้วก็ที่ท่านบอกสุดท้ายนะครับว่าเอออีกสี่เดือนเนี่ยเขาก็จะชี้ชะตาสี่เดือนนะไม่ใช่สามเดือน รับรองครับสี่เดือนสามสิบเอ็ดมกราช้าสุดยุบสภาแน่ นะครับ มีแต่เร็วกว่าสามสิบเอ็ดมกราด้วยซ้ำ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องยุบนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลครับไม่เกินนะครับแล้วก็ในสี่เดือนเนี่ยท่านบอกคอยดูนะ คนจะมาชี้ชะตาพรรคภูมิใจไทย ไม่ต้องรอสี่เดือนแล้วครับ วันซืนนี้เขาชี้ชะตาแล้วครับ นะครับเขาชี้ชะตาทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคท่านด้วย นะครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน
ในนามของรัฐสภาครับผมยินดีต้อนรับคณะประชาชนจากจังหวัด
วันซืนเรื่องอะไร
ให้บอกไม่ต้องรอสี่เดือนหรอก วันซืนนี้เขาก็ชี้ชะตาพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคท่านด้วยแล้ว
อ่าได้ข่าวก่อนหน้านี้ด่ายับเลยนะเนี่ย นายกรัฐมนตรีไม่ใช่โตโต้ต่อพรรคเพื่อไทยอย่างดุเดือดหลังจากคุณน้ำ
คุณจิราพร
อาจิรพรสินธิภัยอภิปราย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะทยอยนำเสนอเพราะนี่เป็นการรวบรวมประเด็นให้เห็นภาพ